เสียงนกร้อง เสียงนกร้อง ผักหวานสวยค่ะ เดี๋ยวจะเอากลับบ้านแล้ว วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเก็บผักหวานกันนะคะ พอดีว่าที่สวนของออยมีผักหวานอยู่ประมาณพันกว่าต้นนะคะ ทุกคนแล้วก็พยายามที่จะตกแต่งแล้วก็เริ่มเก็บแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเราตกแต่งหมดทั้งสวนก็จะเก็บไม่ทันนะคะ ก็จะทยอยเก็บค่ะ นี่นะคะ นี่ผักหวาน แดดออกแล้วนะคะ ก็จะแบบร้อนๆหน่อยเนี่ยนะคะ ทุกคน มีเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวออยพามาดู นี่ค่ะ นี่ในสวนโซนที่ออยพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะคะ ก็ปลูกได้ประมาณเกือบสี่ปีแล้วนะคะ โซนนี้ ตอนนี้กำลังร่มรื่นเลยนะคะ ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ที่เราปลูกนะคะ เพราะว่าก็จะมีบางต้นที่เราต้องซ่อมด้วยนะคะ เวลาต้นเอ่อตายหรืออะไรนี้เราก็จะเอาเม็ดมาซ่อมนะคะ ก็จะโตตามๆกันมาอีกนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวออยพามาดู ตรงนี้เป็นหมดเลยนะคะนี่ ผักหวานทั้งโซนเลยนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นต้นแคค่ะนี่แคสูงมากๆเลยค่ะ นี่แคสูงมากๆเลยนะคะ ที่ปลูกไว้พร้อมกับผักหวานนะคะ ตั้งแต่แรกเลย อันนี้ก็เป็นต้นแค เป็นต้นแคนะคะ เดี๋ยวออยจะพา เพื่อนๆไปปีนเก็บผักหวานข้างบนนะคะ ข้างบนยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บให้ เอ่อไม่ได้ตัดให้มันมันมันเตี้ยนะคะ ทุกคนจะให้มันสูงหน่อยเพราะว่าพื้นที่เรามีจำกัดเนาะเรามีแค่ประมาณไร่กว่าๆเพราะฉะนั้นเราก็จะปล่อยให้สูงนิดนึงนะคะ สูงนิดนึงแล้วก็จะใช้บันไดปีนขึ้นไปเก็บนะคะ เดี๋ยวออยจะพาเพื่อนๆไปดูทางนู้นค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ปีนขึ้นมาเก็บผักหวานแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวพามาดูนะคะ ยอดผักหวานสวยๆว่าจะเจอแดดนิดนึงนะคะ นี่เจอแดดนิดนึง นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ยอดงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ มองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุกคนทุ่งนา อันนี้ก็ ยอดงามๆนะคะ ตอนนี้กำลังกำลังน่าเก็บเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นแคนะคะ ทุกคนต้นแค ต้นแคเป็นพี่เลี้ยงให้ผักหวานนะคะ เพราะว่าเวลาเราปลูกเราจะต้องปลูกคู่กับต้นแคนะคะ ต้นแคหรือว่าจะเป็นต้นมะขามเทศก็ได้นะคะ แต่ว่าที่สวนของออยจะปลูกเป็นต้นแคส่วนใหญ่นะคะ ให้เป็นพี่เลี้ยงตัวนี้โอ้โหก็สูงมากเลยนะคะ เนี่ยสูงมากๆเลย ก็ก็จะมีบางต้นก็จะเริ่มที่ทยอยตายแล้วนะคะ บางต้นก็ยังแข็งแรงอยู่เป็นพี่เลี้ยง แล้วก็เป็นร่มให้ผักหวานด้วยนะคะ เพราะว่าสองสิ่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะต้องปลูกคู่กันนะคะ เขาถึงจะเติบโตมาด้วยกัน นี่ เดี๋ยวจะเก็บแล้วนะคะ ทุกคน ยอดผักหวานมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ เก็บ ประมาณนี้นะคะกำลังเอาไปแกงอร่อยเลย อันนี้ขึ้นมาบน เอ่อต้นเลยนะคะเนี่ยขึ้นมาบนยอดเลยเนี่ย เพราะว่าใช้บันไดปีนขึ้นมานะคะต้อง ต้องปีนขึ้นมาไม่งั้นจะเก็บไม่ถึง วิธีเก็บผักหวานนะคะทุกคนจะต้องเก็บให้ถึงโคนเลยนะคะถ้าเราเก็บไม่ถึงโคนเนี่ยเดี๋ยวจะผักหวานก็จะไม่ออกนะคะทุกคนเราต้องมีวิธีเก็บนะ โอ้ยงามจริงๆ ได้ยินเสียงกาเหว่าร้องไหมคะ ได้ยินทั้งเสียงกาเหว่าแล้วก็เสียงนกร้องนะคะทุกคน ธรรมชาตินะคะอยู่กับธรรมชาติก็จะได้ยินเสียงนกเสียงการ้องแบบนี้นะคะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะมีต้นแคใหญ่แล้ว ที่สวนจะปลูกเอ่อเมล็ดทั้งหมดเลยนะคะไม่ได้ปลูกต้นนะคะเราจะปลูกเมล็ดทั้งหมดเลยเพาะเมล็ดก่อนแล้วก็จะเอามาปลูกนะคะนี่เห็นไหมคะ เสียงนกร้องเพราะนะคะทุกคนออยชอบเสียงนกอ่ะชอบเสียงที่เป็นธรรมชาติเสียงนกร้องตอนเช้าตื่นมาได้ยินเสียงนกร้องก็มีความสุขนะคะทุกคน เพราะนกเหล่านี้เขา เขาให้ความสุขกับเราอ่ะเขาร้องเสียงเขาเพราะนะคะ เสียงเขาเพราะมากๆเลยออยชอบ ดิกะเว้ากะเว้ากะเว้า วันนี้ก็เก็บผักหวานได้เยอะเลยนะคะเห็นไหมคะนี่ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวออยจะเอากลับบ้านก่อนนะคะแดดก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเก็บผักหวานก็จะเก็บช่วงประมาณหกโมงเช้าถึงเอ่อสิบโมงเช้านะคะประมาณนี้นะคะถ้าหลังจากนี้แล้วก็จะเริ่มร้อนและผักก็จะไม่สวยแล้วนะคะเดี๋ยวออยก็จะรีบกลับบ้านแล้ว มีเสียงนกร้องด้วยนะคะ กะเว้ากะเว้า เดี๋ยวออยกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวพามาเก็บผักใหม่ค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ได้ผักหวานแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ บ๊ายบาย